อี พี สี่แล้วนะคะ อันนี้คลิปสุดท้ายแล้วนะคะ ไม่มีต่อแล้วค่ะ มี อี พี หนึ่งถึงสี่นะคะ เดี๋ยวเราไปหาสติกเกอร์มาใส่เฟืองกันค่ะ อ่ะเดี๋ยวเราก็ใส่อันแรกก่อนคนเต็มตู้ ดูเลือกสติกเกอร์ก่อน
สติกเกอร์เยอะมากเลยนะทุกคน นี่
อ่ะเดี๋ยวเราเลือกนะทุกคนอ่านี่ได้เลยอันแรก
มีหลายแบบเลยนะทุกคน
มีเหรียญหนึ่งบาทด้วย ทุกคนอยากรู้ไหมคะ คนที่เราจะทำของไปให้คือใคร อ่ะง่ายๆ นี้นะ เอาอันนี้นะ อันนี้นะคะอาจจะเราเลือกได้มาเลย เดี๋ยวเราเอาไปปิดประตูสิทุกคนแล้วเราก็อาหาร อ่าตอนนี้ยุงก็เข้าบ้านเต็มเลยทุกคน ไม่รู้ โอ้โห เต็มเลย ช่วยกันตียุงหน่อยนะทุกคน อ่าเดี๋ยวเราเลือกก่อน
ทุกคนดูสติกเกอร์สวยนะคะ เป็นสติกเกอร์ Care Bear นาวาให้มานะคะ สวยใช่ไหมคะ
น้องบอกนาวายัง นาวาบอกว่า
มีแค่ของนาวาให้ นี่สวยนะทุกคน สติกเกอร์นี้
บอกนาวายังว่าว่าเป็นยังไง
ยังนี่ให้ดูแบบนี้เลย
คนเราก็ได้มาแล้วนะทุกคนสามแผ่น เดี๋ยวเราก็ใส่ก่อนนะ
ตะกี้เสียงดังไม่ได้ตีใครนะ
ช่วยกดไลค์กันหน่อยได้ไหมนะทุกคนกดให้หน่อย ถ้าไม่กดก็ไม่เป็นไรนะ
พี่จะพูดทำไมไม่มีใครดูช่องพี่เขาคนไม่ได้
ทุกคนเราก็แปะอันนี้
หมดแล้ว
นี่ทุกคนแล้วก็เขียนว่าพี่ตา
ดูเลยนะทุกคน เริ่มจะทายถูกหรือยังอ่าสิบบาทนะทุกคน สิบเหรียญ หนึ่งเออหนึ่งเหรียญสิบเหรียญ หนึ่งเหรียญสองเหรียญสามเหรียญสี่เหรียญห้าเหรียญ
เราต้องใช้ประมาณห้า
หกเหรียญเจ็ดเหรียญแปดเหรียญเก้าเหรียญสิบเหรียญ
นี่ทุกคน
นี่คือพัดลมของเรานะทุกคนน่ารักไหม
ไม่ต้องใช้
มีสติกเกอร์แปะเยอะแยะเลยนะทุกคน
พัดลมน่ารักที่ไหนเราพัดลม พัดลมมีหน้าตาด้วย อ่ะแล้วเราก็ฉีกน้องไมเมโลดี้นะ น้องคูรุมิด้วยอ่ะ
จะฉีกให้ทุกคน
ดูสิทุกคนน้องไมเมโลดี้น่ารักไหม ใช้ตีนเลยเหรอ
ไม่เป็นไรของนี้ไม่ต้อง
ทุกเลย อ่ะนี่ทุกคน อืมนี่ อ่ะเดี๋ยวเราก็ใส่ แล้วก็พับไป เมโลดี้เข้าไปนะ แล้วก็ เราจะเขียนข้อความ
อันนี้ของเราขายนะทุกคน ขายยี่สิบเก้าบาท
ข้อความว่าของฝากเล็กๆน้อยๆ
พี่ยังไม่หมดนะยังเหลืออีก แอบใส่ไว้
อ่ะเดี๋ยวเราก็หา เดี๋ยวเราหาก่อนนะทุกคน
ระหว่างรอนะจะเกิด เดี๋ยวดูใน